โอ้ ได้เห็นตัวกระรอกขาวนะครับ กระรอกขาวนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ตัวกระรอกขาว กระรอกขาวนะครับ ไปโน่นแล้วนะครับ โอ้สีขาวโพลนเลยนะครับ เจ้ากระรอกขาว โอ้ไปโน่นแล้วโชคดีโชคดี โชคดีเช้านี้เห็นเจ้ากระรอกขาวนะครับ โอ้อยากเห็นเขาต้องไหม ดักดูเขาตรงนี้ตอนเช้าๆแล้ว เขา วิ่งผ่านเส้นทางนี้ตลอดเลยนะครับ เจ้ากระรอกขาว ไม่ใช่จะเห็นเขาได้ง่ายๆนะครับ โอ้ถือว่าวันนี้วันดี มารอใส่บาตรพระ ก็เลยได้เห็นเจ้ากระรอกขาว โอ้ ขาวโพลนสวยงามเลยนะครับ ส่วนนี้ดอกทองอุไร สวยงามเหมือนกันครับ ขอบันทึกไว้ก่อนนะครับ